นี่โอ้เหลืองเลยงามขนาดนี้ทุกคนตัวใหญ่มากเลยครับมาอีกแล้วพันเที่ยงวันนี้ อุ้ยโอ้ดีเจ้าเดียวได้นี่ นี่ เฮ้ยเอาเบิ่งก่อนอัด นี่ เต็มสะดุ้ง เต็มสะดุ้ง โลค่าครับเขาก็มากินข้าวเที่ยงกันนะครับข้าวเที่ยงมีอย่างในเมนูไหม มีอย่างเมนูอย่างเนี้ย
แกงหน่อไม้กับปลาวาฬครับพี่น้อง
แกงหน่อไม้กับหมูหวานนะครับไม่เป็นปลา ผักเที่ยงนะครับผักเที่ยงก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนมื้อนี้เราก็มา ลงปลาบัดนะครับลงปลาไฟนะครับปลาหลายๆครับนี่ปลาเลี้ยงนะครับ พันเที่ยงไปก่อนผมแล้วนะผู้ สะพุ่นนะครับลง มาเบิ่งกันนะครับวันนี้ว่าเฮาสีได้หรือบ่ครับจักโลเนาะ โอ้กว้างอยู่แม่นอลีเฮ้ยความข้าวว่าวะ นี่ครับผมปลาในสระรุ่นนี้นะครับประมาณจักโลตอน
2 โลได้บ่โลกว่าเนาะ
โลกว่าเนาะนี่ครับปลารุ่นนี้นะครับปลาไซนี่ครับผม มื้อนี้ได้นี่สระเท่าใดนะเขาว่า
15,000
สระ15,000ครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเฮาสิได้จักโลนะครับ ยกสะดุ้งบาทเดียว ปลาบึกครับ
น้อย
ปลาบึกน้อยยังบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง ถ้าได้ยังบ่ตายซ้ำมาปล่อยสระ นี่ครับกำลังสิเริ่มนะครับทุกคน ปลาบัด สะ15,000ครับผมทานกันได้19คนก็ตกคนละ790ครับ เอาละบ่ เตรียมเด้อเตรียม
ได้เปรียบมันด่าเฮอยู่
<laughs> เอาใกล้สิเอิกแล้วเด้อครับพี่น้อง ไอ้ คืออยู่เที่ยงเลย มันหยัง เฮ้ยข้าพ่อนบักไงข้างๆมึงฮะ อุ้ยใกล้ๆเลยครับดอกนี่ เฮ้ยเอาเบิ่งก่อนอัดนี่ เต็มสะดุ้ง เต็มสะดุ้ง เอามันก็แกะขึ้นมาเลยบ่ต้องอ้อม แกะขึ้นมาเอาปะตังเทิงพี่ อุ้ย หลายๆครับเจ้านี่คุ้มแล้วนี่คุ้มแล้วนี่
เจ้านี่ครับปลายังปลายัง
ปลาสวายครับปลาสวายปลานิ่นครับผม
มาเบิ่งเจ้านี่
ตักยังบ่แล้วอยู่แล้วอะไรผู้พี่ตักอยู่ผู้
ครับเอาไป
โอ้มีตัวใหญ่นำ
โอ้มีตัวใหญ่ตัวใหญ่ให้กันนะ
ตัวใหญ่วัน2 โลโอ้ปลาบึกปลาบึก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาบึกบ่นี่
ครับแม่นแม่น
มาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง บาทแรกยังบ่ได้เอา15 นาทียังบ่เบิดอยู่พี่น้องเลยนี่
<laughs>
โอ้ยปลานิ่นก็มีบ่
ปลานิ่นก็มีครับปลานิ่นปลานิ่น
โอ้สุดยอดสุดยอด เอา คุณนะ
โอ้ ปลาตั้งหลายบอลบักไงเห็นขึ้นอยู่บอลขึ้นอยู่ โอ้บาทแรกคุ้มมารีสะดุ้งแล้วตัวนี้
โอ้ย
อย่างมานครับพี่น้อง
บาทแรกเด้อนี่
โอ้ผ่านเที่ยงมาแล้วครับอัดครับปด นี่ ปดสกัน เดี๋ยวปดก่อนปดแห้งก่อนเอ้าโอ้สลามค่าก็ได้ นะครับ เอิกบาทแรกนะครับ โชมก็ได้เติบนึงแล้วล่ะ ยังไงเราก็เก็บขนาด โอ้ปะปะอยู่ฝั่งปะค่ะเอ้ยฮะ โซนน้ำพีปะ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 นินนี่ เพียงความแตกคักไป คือเงียบแล้วสะดุ้งก็ได้ เออ ไปได้คะ นี่ปะปะทางลาปะนินนี่ แบบใดด้านออกไปใด มันทั้งออกเลยมันบ่ ห่านป่าทั้งลาย เออทิมเลยทิมเลย เออลองบาทเดียวฮะคะ นี่หน้าสะดุ้งนะทางพี่ทางไอ้ลอยคว้างนี่เราได้คูปะฮะ โอ้ทางพุ่นยังได้อยู่ด้วยครับพี่น้อง ข้างสะดุ้งนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แถวมึงนี่กระลายอยู่นี่ปลามันมาอยู่นี่ มึงมัน เออ ข้างสะดุ้งแล้วเด้อไปนั่งไปอัดเดี๋ยวซอยมันก่อน พระเที่ยงมาแล้วนะครับพระเที่ยงไปกลางครับ ทางข้าก็ได้อยู่บัวฟ้ามันก็ได้เก็บเล็กผสมน้อยไป นั่งขึ้นมานะครับ แล้วในตลอดข้าให้บอกปลานินได้ เฮ้ยเอาได้อยู่เฮ้ยปลานินคือเดียวเออบะ3-4 โตเคครับ เดี๋ยวผมไปซอยหมูกันเด้อมื้อนี้มีคนมาถือกล้องให้สาวอีแคทมานบ่มาใจมันมาถือกล้องให้ ทานเที่ยงมาแล้ว ทานเที่ยงในโตใหญ่ครับผมปลาบึกนี่เรากำลังเอาอยู่เด้อ <laughs> นี่ครับพันเทียงในตัวใหญ่มาแล้วนี่ <laughs> เอาใส่ไม้นะใส่ไม้นะ ใส่ ไข่ก้อน นี่ครับโอ้โหปลาใหญ่รุ่นนี้ประมาณ4 โลครับ
งมเอาได้บ่ได้เข้าแฮได้งมเอา
พี่น้อง ไม่ได้หายังงมเอางมเอา
งมเอา
งมเอา
บึ้งมากัด เฮ้ยหักเงี้ยมันเลยเด้อ หักเงี้ยมันเลยเด้อหักเงี้ยมันเลย
อาร์ตหักเงี้ยหักคานั้นหักคาตะข่ายมันสิง่ายมันสิบ่แข็ง ถ้ามึงบ่หักคาตะข่ายแข็ง ทางเที่ยงมานี้แล้วครับพี่น้องวันนี้ <laughs> ระวังเลยเฮ้ยระวังเลย อู้รุ่นใหญ่ตัวนี้ มาพี่เที่ยง โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ได้นี่โอ้เหลืองเลยงามขนาดนี้ทุกคนตัวใหญ่มากเลยครับมาอีกแล้วพันเที่ยงวันนี้ อุ้ยปลานิลไม่อะไรที่บอมเข่าฟังนี่
ฟังนี่
อัดเปิด อู้แม่ไข่ใช่
มีปลาแห้ง
เออ เฮ้ย ปากกาเลย ใหญ่ดีครับพี่น้อง
พังลายก็บ่ไหว
แม่นอะไร แต่ปลาลี่อยู่ฝั่งนี้ได้เราได้ทีนี้
ลงไปพังหัววะ
เห็นสันลังเลยว่าเดี๋ยวนี้ โอ้ปลายังอยู่เด้อครับยังบ่เบิดเด้อปลาเด้อ เนาะ
มันมางอมซ้ำนี่ฮะยังเล่นอยู่
คนมันบ่แตกบันไดนะเห็นบ่นี่มันว่างทางพี่
เออ
เออ
นี่นะ กว่า เจ้า
พันค่านะครับ เฮ้ยได้เฮ้ยเอา คุณว่ามันลุดออกเออได้อยู่ซะเอา เลาะฝั่งได้กินกว่าครับพี่น้องโตนึง
ใส่งามโคตร
ใส่งามสองตัวบ่ ระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาขึ้นมาแล้วมึงปล่อยอยู่บ่ได้
ได้อีกแล้วครับนี่ ปลาปากแล้วครับของยายต๊อก
แพง แพงเอ้ยบ่ปากแล้วอยู่อันกัดแขวโยกก้นอยู่
นั่นดีที่เสือเดงกับบักอาร์ตอะดีฮะ โลค่าอัพเขาก็มากินข้าวเที่ยงกันนะครับเที่ยงมีอย่างในเมนูไหม มีอย่างเมนูอย่างเนี้ย
แกงหน่อไม้กับปลาวานครับพี่น้อง
แกงหน่อไม้กับหมูหวานนะครับไม่เป็นปลา พักเที่ยงนะครับพักเที่ยงก่อน
แม่
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายปลาที่เขาได้ให้เบิ่งด้วยครับจ้าไปได้อยู่ใช่เนี่ยผมจะไปเลาะเบิ่งของเขาครับ เดี๋ยวสิว่าสิได้ว่าได้จากตันนมนี้เนาะจากห้องตันที่บ่รู้ละ หลายคนก็ได้อยู่ครับเป็น100 โลก็มีครับแล้วแต่คน คนมานก็มานนะครับพี่น้องมื้อนี้
ไปรุ่งกับปลาไหนมั้ง
กระดุมปลาไหนวะ
จับเอาไหม
สิกลับแล้วนะครับ กำลังสิเคลียร์ปลาครับผมอันนี้ของสุผมนะครับ อยู่ในนี้ก็มีเด้อพี่น้อง เฮ้ยอยู่พี่ แล้วก็ของเขาก็ได้หลายอยู่นะครับหลายๆคน ผมก็บ่ได้ไปเนาะเพราะ เขายังบ่ขึ้นมา <laughs> ส่วนมันสิกลับก่อนเขานะครับ เขาเพิ่นยังบ่ขึ้นมาแต่น้ำ เลยสิเบิ่งปลาบ่ได้แต่ชมก็ได้ปลาใหญ่อยู่ครับผม ใช้ค่าปลาใหญ่เฮาอย่าปล่อยได้
ใต้จำเงี้ยงเลย
เออ อาลีว่าเดี๋ยวดิ โอ้ยรุ่นใหญ่ครับนี่ไม่ใครเอาลง ตึ อีกตัวโอ้ตัวนี้ทนอะไรเว้ยบ่ตายปลาบึก โอ้บ่ตายดิตัวนี้โอ้ย
บ่เที่ยงบ่ได้จกมันสิตัวนั้นบ่เที่ยงจกมันบ่
จกเบื้อมากัดมือ
บ่จกบ่ได้เด้มันดีดมันดิ้นหลุดไปตัวเสียดายเลยนะ
กินมาเลือดน้อยมาปับอยู่ตัวนะครับ
เดี๋ยวเมื่อรวมเบิ่งปลาอยู่เฮือนนะครับจะสิได้จากโล
จกในอย่าอุ้มเด้
แม่นบ่เที่ยง
จกผูกปลาเอาที่น้ำแข็งลงก่อน สั้นสั้นไป
ของยายต๊อกครับ ของยายต๊อกก็เติบนึงอยู่ด้วยครับ ฮู้ หลายๆครับพี่น้องหลาย โอ้อดีเจ้าเดียวได้นี่ หลายครับโอเคโอเค ตะกร้าสเต็ก <laughs> โอ้40-50 โลพอแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อโอ้ปลาในตัวนี้ผม3 โลครับ
โอ้ยนี่ได้ปลานี่ครับ
ตัวใหญ่
สองตัวสามตัวนี่โอ้ยพี่น้อง
นี่ครับปลาสุผมนะครับมือนี่นะไม่ได้ถ่ายของเขาเนาะ
โลนึงตัวนี้
ตัวนี้เต็มพี่น้องครับ
ปลา
โลนึง
โอ้
โอ้ย
ตัวนี้ปลาเต็ม
มันมีตัวนึงไหมตัวใหญ่นี่ฮะมาฆ่าได้ตัวนึงเราบักเที่ยงกับกำขึ้นมากับนานวาเนาะ
เดี๋ยวอยู่
นี่ฝากติดตามด้วยนะครับทีมงานปอหากินมานครับผม
มีแต่ปลาเลย